แก้มบุ๋มพีทเปิดใจหลังทริปฮันนีมูนสุดวุ่นวาย เผยความจริง หลังถูกมองบงการชีวิตสามี หลังจากที่ทั้งคู่ควงกันมาเปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์ให้กับคอลลาเจนผิวกระจก SORIZZ RocentaCollagen แก้มบุ๋มและพีทก็ได้เปิดใจถึงทริปฮันนีมูนที่ฮ่องกง พร้อมตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ทริปฮันนีมูนสุดวุ่นวาย ทริปฮันนีมูนของแก้มบุ๋มและพีทกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมาก หลังจากที่ทั้งคู่แชร์ภาพบรรยากาศของทริปกับกลุ่มเพื่อนๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นคณะทัวร์มากกว่าทริปส่วนตัวแก้มบุ๋มเล่าว่าทริปนี้วุ่นวายมาก มีทั้งตกรถคนหาย หลานง้อแงจนเรียกได้ว่าร้อยวันพันเหตุการณ์ พีทอธิบายว่าทริปนี้เป็นทริปแรกหลังจากแต่งงาน เพราะช่วงที่ผ่านมาทั้งคู่ยุ่งกับงานแต่งงานและงานต่างๆ จนไม่มีเวลาพักผ่อนเขาเลยอยากพาทีมงานไปด้วย แต่เพื่อไม่ให้เซอร์ไพรส์เลยเก็บความลับว่าจะไปแบบมินิฮันนีมูนเวลาสั้นๆ และให้เพื่อนแอบไปเซอร์ไพรส์บนเครื่อง มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับการบงการชีวิต หลังจากทริปฮันนีมูนแก้มบุ๋มและพีทก็ถูกจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะพีทที่ดูเหมือนจะทำทุกอย่างตามใจแก้มบุ๋ม ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าแก้มบุ๋มอาจจะชอบบงการชีวิตสามี แก้มบุ๋มได้ออกมาชี้แจงว่าเธอไม่ได้บงการพีท เพราะไม่มีใครบังคับพีทได้เธอเอง ก็ทำไม่ได้เธอเพียงแต่พูด ในพื้นที่ของเธอและไม่สามารถไปบงการชีวิตใครได้ พีทยืนยันว่าเขาเต็มใจทำทุกอย่างที่แก้มบุ๋มขอ และเข้าใจธรรมชาติของเธอบางคนอาจรู้สึกว่าเธอชอบเหวี่ยง แต่จริงๆแล้วเขารู้ว่าเธอเป็นยังไง และเธอก็มีมุมหวาน ในแบบแมนๆหน่อยเวลาอยู่หลังกล้อง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แก้มบุ๋มและพีทยืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก และความเข้าใจทั้งคู่ต่างสนับสนุนและเคารพในความคิดและความรู้สึกของกันและกัน พีทบอกว่าเขารู้สึกมีความสุขมากขึ้น หลังจากที่ได้ทำงานร่วมกับแก้มบุ๋มเพราะทำให้เขาได้ใช้เวลาร่วมกับเธอมากขึ้นและ เขาก็เต็มใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้แก้มบุ๋มมีความสุข สรุป แก้มบุ๋มและพีทเป็นคู่รักที่น่ารัก และน่าอิจฉาทั้งคู่ต่างสนับสนุนและเคารพในความคิดและความรู้สึกของกันและกันทริปฮันนีมูนที่ผ่านมาอาจจะวุ่นวายบ้างแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ